สวัสดีครับพี่น้องของไทยที่เคารพรักทั้งหลาย มื้อนี้ครับมื้อนี้ครับสิกินข้าวเหนียวครับ ทุเรียน <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนครับแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งสิกินเอาดิ
ทุเรียนนี่ ทุเรียนระยอง
อืม
ระนองระยองยะลา
อืม ข้าวเหนียวเลย
จักสิลาหยังล่ะข้าวเหนียวมูนมันหมดครับ
อ๋อข้าวเหนียวหมด
ข้าวเหนียวมูนหมดก็เลยกินข้าวเหนียวทุเรียน
มันเลย
แต่ข้าวเหนียวทุเรียนเสียแซ่บต้องสุกเด้ต้องเละ
โอ้เฮ็ดน้ำกะทิแท้จะเละ
มันว่าเอาไปถวายหลวงปู่สมบูรณ์หลวงปู่สมบูรณ์ว่าโอ้แซ่บอยู่มื้อนี้ว่านบ่แซ่บมื้อนั้นที่วัดหนองกุงแก้วไปถวายเพิ่นมันสุกคักมันแข็งหลวงปู่บ่สันนะครับ
ต้องกรอบนอกนุ่ม
แข็งโพด
คือได้ไปโผล่พิษณุโลกได้ไปวัดชินราชวะพระพุทธชินราชหรือบ่ได้ไป
ใน
<laughs>
เอาเออ
ข้าวเหนียวทุเรียนครับ ทุเรียน อันนี้เขามาขายอยู่อุดรโล120แต่ว่าทั่วไปโล160 50มีแพงสุด180แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความงามไอ้ผมซื้อมาโลละ120แม่นบ่พี่นกผมซื้อมาบ่
แม่น
ครับก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่าคันสไตล์ความมักของผมผมสิมักสุกกว่านี้เห็นหวานใจเขาสิย้อนถิ่มนะแตกก้นนะ
เขาเอิ้นทุเรียนปลาร้าซั่น
มันสิเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนแซ่บมันสิหวานอันนี้มันสิบ่หวานจัดอันนี้มันสิจืดถึงบ่มันไปกินน้ำเต้าหู้มาบุล่ะกินน้ำเต้าหู้ครับหวานหวานก็มีรสเกลือผสมว่ามันรสขวมใส่ต้องใส่รสน้ำตาลขวมใส่กับรสเกลือคันจังซี่นี่บ่ได้เพื่อสุขภาพมันหรอกถือว่าใส่บ่ได้น้ำเต้าหู้แบบนี้แต่ว่าคนส่วนมากก็มักจังซี่ล่ะหวานจัดแซ่บคันจืดหลายบ่ลงทงมันแต่ว่าเฮานี่เป็นคนมีโรคก็ต้องกินรสหวานมันเค็มแต่ว่านี่ได้แล้วมันกับเค็มก็หวานกับเค็มขาดแต่มันกินได้ถุงเดียวถุงนึงกินบ่ได้หวานโพด บ่ค่อยหวานพี่น้อง บ่เจ็ดจาดบ่จาดบ่จาบ กินนี่กับพ่อครับ กินหลายก็สิตาย
ย่านตายเป็นอยู่ติ
อหย่างก็
ย่านตายเป็นอยู่ติ
โอ้ยมากันไดก็สิได้เกิดบ่เป็นของง่ายเด้อครับ
ซั่วสิเกิดได้ใหญ่มาติ
นั่นน่ะเขาเฮ็ดหมัน หลาย คันไปเกิดอยู่ประเทศ ที่เขาสร้างลูกผู้หญิง ฮักแต่ลูกชายให้มันคัก คันได้เกิดผู้ชายก็ยังดีเด้อ เกิดอยู่ไสก็บ่สู้เมืองไทยจักหม้อง ดีเบิดคุอย่าง เกิดมามีพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งอาศัย
พระเจ้าอยู่หัว
มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ คนไทยมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักสามัคคี
อีหลีเด้เนาะ
แต่ว่าคันนักการเมืองยุนั่นเชื่อเขาเบิด
บ่แต่เขาตาจนมาอีหลีก็ บ่เด้อคนไทยน่ะ
เขาว่า เมืองไทยดีทุกอย่าง
ยกเว้นนักการเมือง
เขาย้านประเทศไทยมันพัฒนาเร็ว เขาเลยเอาประชาธิปไตยแบบปัจจุบันมาให้
เครื่องๆกลางๆ
ประชาธิปไตยจอมปลอม เอานักการเมืองเร็วๆมาเถียงกันบัดนี้ ห้ำหั่นกันบัดนี้ ชนกันแหลกลานประชาชนรับกรรม ยุกันเผาบ้านเผาเมืองก็มี ดอกหวา
ฟ้าไอ้โลกนี่มันขึ้นไวเนาะ
ห่าลางปีติ
ครับ
มัวนี้2 ล้านกว่าทั่วโลกวันนี้4 ล้านกว่าแล้ว
คนตายเหรอคนจะติด
คนติด
คนไทยดีแล้ว
ขึ้นวันเดียวตั้ง เกือบ เลย2 ล้านหนึ่งตัวเนาะ
คนไทยมีผู้ป่วยรายใหม่หลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วก็ไม่มีตาย
ไม่มี เนี่ย เฉพาะบราซิลวันเดียวน่ะ 15,000 กว่าคน
โรงเรียน เปิด1 กรกฎาคม
4 ล้าน 6 แล้วจาก
แต่ว่าครูหั่น แต่ครูสิได้
2 ล้าน 10
เฮ็ดแบบฝึกหัดเด็กน้อยเฮ็ดให้เด็กน้อยเฮ็ดเวียก
ออนไลน์ก่อนติ
เบิ่งออนไลน์
ของเรายังยืนอยู่ที่56 คน
โรงเรียนสิเปิดวันที่18ยังสำรวจเสืออยู่ เพื่อเสียวทีวีเพื่อเสียวเครื่องรับสัญญาณ
อืม
โอ้ย มันบ่จำเป็นดอก
ใส่ที่มีอยู่ก็ได้
ให้เขาเฮ็ด ให้เขาเฮ็ด
ก็เปิดไปกังวล
เบิ่งใน YouTube เบิ่งบ่อยาก
เพราะ
สมมุติว่า เขาสอนเรื่อง บทร้อยกรองเถอะ
เกือบ5 ล้าน
เจ้าเสียบทใด
4 ล้าน 6
กูสั่งให้นักเรียนไปท่องบทร้อยกรองแล้วขยันมานั่นนั่นนี่ ใน YouTube เจ้าสิเอาหลายปานใด พิมพ์เข้าไปแม่บอก Google เข้าไปแม่
อืม เป็นศิษย์อาจารย์กูหมดละติ
เอ้ยบ่ได้ยากจักเม็ด เก่งกว่าเฮาเด็กน้อยน่ะ เจ้าสิว่าเด็กน้อยสิปึกกว่าเฮาเด้อ
มันเข้าแล้ว
ประเภทค้นหาในอินเทอร์เน็ต
โอ้ยไวกว่า
จักดีจักชั่วมันเข้าไปเบิ่งเบิดคุช่องครูเห็นนำก้นเขา เขาเวลาอะไรก็เฮาอีก วันนี้ผู้ลางคนก็สิให้เปิด โรงเรียนเร็วๆว่าซั่นว่า ฟ้าวไปหยัง
อืม
Safety First ปลอดภัยไว้ก่อนคุณจตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีศึกษา สิฟ้าวไปหยังอีพ่อ มันเป็นพากันเล่นการเมืองคักหลาย
เล่นทั้งตระกูลเขา
แล้วก็คุณหยังปลื้มม่อมปลื้มอีก
เล่น
ปัจจัยออกเบิ่งสาธารณสุขเพิ่น
ทั้งตระกูล
กระทรวงสาธารณสุขเพิ่นว่าใดก็ว่านำเพิ่นตัวเพิ่นหมอเนาะ เฮามันสิเก่งกว่าเพิ่น
เก่งกว่าหมออยู่เรื่อยแหละ
เก่งกว่าหมอจั่งใดเฮาบ่แม่นหมอเนาะ ไม่
แต่บัดที่ตายมาเห็นแต่แล่นไปหาหมอเลยอะ
ไม่แก้ก็หลัวจั่วแก้ก็พระ เป็นครูมันสิไปเก่งส่ำหมอเรื่องคนไข้ เก่งคนละอย่างเราต้องเชื่อเพิ่น
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
เก่งไผเก่งมันอย่าสิไปเก่งคุอย่าง มันหยังคร้านเฮ็ดเวียก เก่งคุอย่างหลาย
สั่นเขา สั่นเขาก็บ่แบ่งเป็นแผนกนั่นแผนกนี่เอกนั่นเอกนี่เลยเว้ยเนาะ
แต่หมอก็ยังหมอตาหมอฟัน
นั่นเหรอ
หมอหัวใจหมอ
หมอกระดูกหมอหยังนะ
กระดูกหมอหยังเขายังแยกเป็น เฉพาะด้านเฉพาะด้าน
ครูนี่เก่งซุแนวติ
รู้อะไรให้รู้เพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย
นักการเมืองเก่งหมดซุแนว
นักการเมืองเก่งคุอย่างเก่งเว้าเด้บ่เก่งเฮ็ด
รู้ รู้หมด อืมรู้หมด
รู้เบิด
เก่งปากอย่างเดียว
เว้านี่เก่งคักเขาว่าเอาปากเฮ็ดนักการเมือง
เออมันเก่งปากอย่างเดียว
นักการเมืองเอาปากทำไม่ได้เอามือทำ ย่านจะกันได้เลื่อน ย่านเจ้าของเสียคะแนน ถ้าบ่นี้เฮ็ดจังซั่นมันสิดีเฮ็ดแบบนี้สิมันสิดีกับกูเตะกันตัดขากันบัดนี้ มันนึงเพื่อน เอาว่ากินข้าวเหนียวทุเรียนคือจะกลายไปในนักการเมืองบัดนี้ <laughs>
เออ
บ่เป็นหยังคุยกันนานาสาระ
อืม 08
คุยกับครูเนา
นานาสาระ คุณเอาเราทุกเรื่องเนาะ สมบูรณ์เปกันไป ข้าวเหนียวบักทุเรียนครับอย่าลืมประเด็นสำคัญที่นี่ นี่ข้าวเหนียว
08
นี่ข้าวเหนียว
นี่เห็นตัวอย่างสองแล้ว
เอาใส่ปาก
ครบสาม
แล้วก็กินบักทุเรียน
ไม่อย่าง
เนื้อแซ่บเหลือง
กำเข้าไป
เอาไอ้เลิกสูบบุหรี่
ครับ
ว่าแล้วมันคือเหลืองเข้มแท้
เห็นมันสีมันคักเนาะเลยเอาใส่ไปวัดตรงนี้
บ่ได้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนงาน
ไปยัง
เสียบจนได้เลียมือเด้
ศพเนาะ
เอา นั่นแหละ
เขากินของหวานแล้วเขาค่อยมากินบักทุเรียนก่อนมันได้จืด คือ เขากินบักทุเรียนแล้วไปกินบักโม่ได้บัด ปานกินน้ำล้างถ้วย <laughs> มันจืดแห้งหลาย
เคยกินแต่น้ำล้างถ้วยก็หูว่ามันเป็นจั่งใด
<laughs> เพิ่นว่า
อะไรนะ
เคยกินแต่น้ำล้างถ้วยก็รู้ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด
เป็นผ้าวานเนาะ
มันมีสารพัดรสชาติสิ
เนาะน้ำล้างถ้วยตัวแห้งเซียนมีหลายรสชาติ
หมูนัวคักแล้วเนาะ
เออทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งส้มทั้ง
เอามันมีครบทุกรสชาติเนาะ
นั่นแหล้ว เอ๊ะเปิดประเด็นใหม่ล่ะเด้บัดนี้ เอาผู้ใดสิ บอกได้น้ำล้างถ้วยมีรสชาติจั่งใด
จืดเป็นน้ำล้างถ้วย
เออ
เออจืดบ่ได้เด้
อืม
ทุกอย่างแหละเนาะ
เออจั่งแล้ว
คือว่ามันบ่แซ่บแหมมันเป็นจังเลยจักสิอยากหวานอยากเค็มเป็น เผ็ดซิลีนออกมาเค็มมาจังหน่อยนึงเป็นปลาแหลมปลาแหลมนะมันบ่เข้มข้นนะ
เอา น้ำล้างถ้วยมันหลายรสอยู่
มันบ่เข้มข้นน้ำล้างถ้วยมันหลายรส
จักแล้ว
มันหลายรสชาติหมดเลย
เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าจืดปานน้ำล้างถ้วย
คนกินชิมชิมแล้วชิมว่าออกมามันเป็นรสอีหยังแน่
คันพระก็ว่าจืดปานน้ำล้างบาตร นั่งล้างบาตรพระอันแหม
อืม
<laughs> ถ้าเป็นเฒ่าแม่ผมว่าจืดปานแล่นลงทง
โอ้แต่น้องคงเมียเด้อ
เพราะว่าคันแล่นลงไปเฮ็ดกินอยู่ทงเนี่ยน้ำปลาก็มีนั่นก็บ่มีนี่ก็บ่มีเห็นแหม
อืม
เครื่องปรุงหยังก็บ่ครบนะอยู่ทงอยู่นาน่ะ เพิ่นว่าปานแล่นลงทงเพิ่นว่ามันบ่แซ่บ บ่คืออยู่บ้าน มื้อนี้เอาสุภาษิตมาฝากเด้อมื้อนี้ เพิ่นว่าหยังก่อน คันอยากเป็นคนมีหมู่ จั่งล่ะ ให้ครูตีคนนำบ้าน คันเจ้าของขี้คร้านเฮ็ดนาไกลทาง คันอยากร้อนให้อาบน้ำยามหนาวคันอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาวอยากเกียนปลาขาวให้แบกเหือขึ้นโคก คนอยากลงนรกให้เขาพาเขาวัดจำศีล อย่าเป็นคนมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ คือวางซั่นครูเนา เจ้าพาเว้าทั่วทีปทั่วแดนแท้ มันก็แม่นอีหลีตั่ว เพิ่นเป็นปริศนาธรรมเนาะ เว้าคนคิดเนาะ คันอยากลงนรกเข้าวัดจำศีลก็ลองเบิ่งหั้นแหล้ว
ไปเว้าพื้นกันติ
ไปเว้าพื้นกันคันพระก็บวชก็บ่ไปวัดวัดตามพระธรรมวินัยไปลักกินข้าวแลง ไปทำผิดศีลผิดธรรม ไปสะสมกิเลสสักการะ ลาภสักการะบ่สลัดออกบ่บำเพ็ญเพื่อสมณธรรมให้เขาถึงพระนิพพานตกนรกหมกไหม้ให้ก็โยมเล่นผ่านไวกว่าเฮาอีก คันใช้เฮากอดผู้หญิงนี่พระแท้เขาก็ปราบปรับทั้งโลกกันบ่
ปรับไหมติ
คันกอดเมียเจ้าของก็บ่ผิดอีกซ้ำ คันพระนี่ สละออกแล้วมีเมียไม่ได้ไปแตะภิกษุแต่ต้องกายหญิงต้องสังฆาทิเศษ ภิกษุต้องแกล้งทำอสุจิให้เคลื่อนต้องสังฆาทิเศษภิกษุเสพ เมถุน
อืม
ต้องปาราชิกผู้เดียวนั่นน่ะเห็นบ่
ข้าวเหนียวทุเรียนคือไปไกลแท้
แก๊สอาจจะไปคิดถังเท่าไหร่นะ400แล้ว
ยาว
ลดไป10 บาทเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ 410
อาบัติมันต่างกัน ความผิดมันต่างกัน เด้อ ล่ะ คันเข้าวัดแค่สำรวมกายวาจาใจ สำรวมวาจาก็อย่าไปเว้าพื้นกัน อย่าไปเว้าหยาบโลนลามกในวัดในว่า อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในวัด พระหาลังวัดนี่ต้มปลาไหลกินเองก็มีเด้เห็นน่ะเห็นบ่บวชนรก คันอยากลงนรกเข้าวัดจำศีล ผู้ลางคนก็ไปหาขอเงินนำโยมทางโบกรถโบกนั่นขอเงินเขา จักพระแท้พระปลอมบ่เลือกว่า เป็นหัวซ่าทุน ซุมมันซุมบ่บ่แม่นของแท้ ของแท้คือหลวงปู่หลวงตาเฮาเนี่ย ของแท้ ซุมบอกของทางข้างทางซุมอารัชชีอย่าไปส่งเสริมพวกเฮาอย่าสุไปให้เอาค้อนใส่หัว มันหยังอารัชชีสิเฮ็ดหยังว่าซั่นบ่ย้านนรกบ่ว่าจั่งซี้โลด อย่าสุไปย้าน หลวงปู่บวรเพิ่นเขียนป้ายไว้พร้อม ไม่ต้อนรับพระขับรถมาวัดในวัดนี้เพิ่นว่า ถ้าร้อยเอ็ดขับรถมันเพิ่งเพื่อนได้พระ เมื่อไรเฮาก็มีอยู่ว่าแต่ร้อยเอ็ดเถาะ เอาแถววังสะพุงนี่เบิ่งโลด คันบวช ละกิเลสบ่ได้อย่าไปบวชมันเสียนรกใส่หัวเจ้าของ นิมนต์สึก ขะน้อย เพิ่นก็เซาเฮ็ด แล้วเพิ่นว่าคันอยากลงนรกเข้าวัดจำศีล ย้านผู้มีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ ต้องฆ่าพ่อตีแม่คือตำรับตำราเพิ่นเอิ้น ทั้งแม่สุดคูณแม่นั่นแม่นี่จั่งซี้แหม แม่หมายถึงว่าไปตีปัญหาธรรมะให้แตก ฆ่าพ่อตีแม่ ตีธรรมตีบทธรรมให้แตก แตกแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติสั่งสอนเจ้าของ ให้ออกจากกิเลสตัณหาราคะอวิชชา เพิ่นว่าฆ่าพ่อตีแม่ ครับ สำหรับรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายครับ มีนานาสาระ สนทนากับพี่น้องเฮาเรื่องเกี่ยวกับคำกล่าวคำสอน บทกลอนบทผญา คติธรรมของชาวอีสานบ้านเฮาครับ ของชาวอีสานบ้านเฮา เพิ่นว่านั่นเพิ่นเว้าเพิ่นสอนมาจั่งซั้น คันแม่นเจ้าอยากร้อนให้อาบน้ำยามหนาว อยากแก่นปลาขาวให้แบกให้ขึ้นโคก คันอยากลงนรกให้เข้าวัดจำศีล แก่นผู้มีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่ อยากคนมีหมู่ให้คู่ตีคนนำบ้าน เพิ่นว่าคันเจ้าของขี้คร้านไปเฮ็ดนาใกล้ทาง อิหยังหลายอย่างหลายแนวเนาะครับ ให้เป็นคนสะอาดให้นอนดินเกือกฝุ่นเพิ่นว่า หลายอย่างหลายแนวครับเพิ่นสอนมานี่ก็เป็นปริศนาธรรม บ่แม่นว่าเราสิไปทำตามคำอักษรเพิ่นว่านี่ คันร้อนอาบน้ำยามหนาวนี่ เอ้ามันก็หนาวแฮ่งหนาวตั่วเพิ่นสิว่าแม่นบ่ อยากแก่นปลาขาวให้แบกให้ขึ้นโคก เพิ่นก็เปรียบ คุมื้อนี้ก็บ่ว่าดอกว่า คุมื้อนี้ก็ไทเฮาก็แบกขึ้นโคกพู้นแหล้ว นั่นคือไปตลาดค่อยสิได้อยู่ได้กินครับ ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน คันแม่นตามตีความก็ได้ เพิ่นเปรียบเทียบให้เบิ่งว่ามันเฮ็ดทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามมันจะได้ผลหรือซี้นะ คันอยากได้ดีเฮ็ดชั่วอยากได้ชั่วเฮ็ดดี มันตรงกันข้ามกันจั่งซี้ อีกนัยยะหนึ่งในการมองของไทเฮาครับ มื้อนี้ก็รายการของผมกับรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เอาไปคบไปคิด เอาแล้วก็ปรับปรุงใช้กับชีวิตประจำวันของเขาครับ ของไทเฮาสอนลูกสอนหลาน สอนพี่สอนน้อง สอนคนในครอบครัวครับ ให้เขารู้จักศีลรู้จักธรรมรู้จักกินรู้จักทานครับ ลำดับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามที่กด Subscribe ติดตามชมมาตลอดครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงคือหลวงปู่ทอนเพิ่นว่าน่ะขอยกเอาคำสอนเอ้ยคำให้พรของหลวงปู่ทอนมาเนาะ กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นวังชัยตุภวังชัยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้หงใสดังทองในเบ้าให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราศจากปลอดภัยจากภัยของโควิด -19 ค้าขายร่ำรวยหลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปขอให้ทุกเฮามั่งมีสีสุขถ้วนหน้ากันทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ